ของเล่นนี้ก็ เอฟ ซี เขาจะ ขอพรประสบความสำเร็จแล้วก็นำมาให้ ก็จะเป็นปืนเป็นชุดทหารเป็นรถ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่แล้วก็รถยนต์รถยนต์พวก ซุปเปอร์คาร์พวกเนี้ย วัดสว่างอารมณ์นี้เขาจะมีพระเงินพระทอง หลวงพ่อรวยทันใจบนศาลาหลังใหญ่ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นบรมครูพ่อปู่ฤาษี คู่บารมีหลวงพ่อแป๊ะที่สร้างวัดมาองค์นี้ หล่อมาตั้งแต่ปีสองหก แล้วก็ปีสี่กว่าๆมานี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าๆหลวงพ่อแป๊ะก็ปรารภเรื่องคนแก่กับเด็ก มีคนแก่ก็มีเด็กจะได้ไม่เหงา ก็เลยเป็นที่ที่มาของกุมารจุกดำพี่โชคดีขึ้น นะครับตั้งแต่สร้างมาก็ให้สำหรับคนที่มีความเชื่อความศรัทธา มาไหว้พระเงินพระทองขอพรพระเงินพระทองขอพรกุมารจุกดำพี่โชคดีขอบารมีพ่อปู่ฤาษีนะฮะ ก็ จะมาบนบานศาลกล่าวจะมาขอพรก็ได้ใครจะมาไหว้ขอพรก็ขอพรตามปกติ คนที่จะขอ ค้าขอขายเราก็อธิษฐานเอามานั่งอธิษฐานข้าพเจ้าชื่อนามสกุล มาขอพรพระเงินพระทองขอกุมารจุกดำพี่โชคดีนะ นี่มีอาชีพค้าขายอย่างเช่นเคยประสบ ประสบการณ์ก็คือขายออนไลน์ นะครับมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งมาจากนครนครสวรรค์ขายของออนไลน์ก็ขอ ขอให้ได้ยอดตามที่ขายเดือนนี้ได้ยอดเนี่ยเขาวันนี้เขาปิดยอดได้ครับ แล้วก็มามามาแก้บน นะ แล้วก็ คนที่ เล็กๆน้อยๆก็ชุดทหารน้ำหวานน้ำแดงปืนของเล่นอะไรมั่งคนที่ก้อนใหญ่ๆก็จะซื้อรถ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ซุปเปอร์คาร์พวกนี้มาให้ อย่างมาเลสิงคโปร์จีนอย่างนี้เห็นบ่อยเขา เข้ามาอยู่เมืองไทยเขาก็มาทำธุรกิจ แล้วก็ที่ที่ที่เมืองจีนเขาก็ทำธุรกิจเขาก็มาเรื่องค้าขายนี่แหละ เขาได้ยอดเขาก็เวลาเขามาเมืองไทยเขาก็จะซื้อ ซื้อรถซุปเปอร์คาร์มาเลย เออ ซุปเปอร์คาร์มาก็มาให้กุมารจุกดำส่วนมากคนจีนคนจีนคนต่างชาติเขาไม่ค่อยไหว้พระ เขาเขาจะขอพรแต่เทวดาเขาขอเทวดาเลย ประสบความสำเร็จกันมาก เรื่องที่ดินนี่ครับต้องเน้นต้องเน้นเลยตรงนี้ต้องเน้น เน้น พระเงินพระทองเป็นหลัก พระเงินพระทองบนศาลาหลังใหญ่เป็นหลัก เราจะมาขอพรเราก็ไหว้ขอพรเราจะมาบนบานศาลกล่าวก็ไหว้บนบานศาลกล่าวแต่คำว่าบนบานศาลกล่าวก็คือ ท่านต้องกำหนดสินบนว่าสินบนเนี่ยอะไรจำนวนเท่าไหร่ นะครับ บางคนก็บนเป็นไข่เป็นเงินเป็นไข่เป็นข้าวเป็นของ เออแต่ต้องต้องมีถ้าเงินล้วนๆก็ไม่ได้ ต้องปัจจัยล้วนๆก็ไม่ได้ก็ต้องมีไข่มาบ้างมีน้ำมาบ้างมีข้าวมาบ้างอะไรพวกเนี้ย นะส่วนมากนิยมเขาก็บนไข่บนข้าวบนเงินเนี่ยรวมๆสามอย่างนี้ขาดไม่ได้ มากน้อยอันนั้นแล้วแต่ของแต่ละท่านที่จะสละได้
ก็มีโชคดีถูกรางวัลใหญ่ค่ะ
อืมมาขออะไรยังไง
ใช่ค่ะ ก็มาไหว้ มาแก้บนตะไคร่ประทัดหมื่นนัด ใช่ค่ะแล้วก็มาไหว้กุมารจุกดำแล้วก็บอกกุมารจุกดำว่าถ้าได้ รางวัลใหญ่จากเลขแก้บนของตะไคร่ก็จะมาถวายน้ำเปล่าร้อยแพ็คเนี้ยค่ะ เลขธูปที่ไปแก้บนตะไคร่อะค่ะเขาให้สองเจ็ดเก้าก็เลยซื้อตาม
ทำบุญหน่อยค่ะเผื่อว่าเราทำไปก็สบายใจเผื่อมีดวงมีโชคก็จะได้รับกันไปค่ะ <laughs> ถ้าโชคดีเนาะถ้าไม่โชคดีก็ถือว่าทำให้เราแบบ สบายใจแล้วก็มีกำลังต่อสู้และทำงานไปข้างหน้าจะได้มีมีการต่อสู้และก็ให้กำลังใจตัวตัวเองด้วยค่ะ <laughs>